เป็นปีที่เริ่มโครงการนะซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านนำพื้นที่แปลงนี้ค่ะตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ทำไมพระองค์ท่านถึงถึงต้องเข้ามา ตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ขึ้นมานะคะก็เพราะว่าด้วยสภาพพื้นที่ดินแบบนั้นเลยค่ะแห้งแล้งมากเป็นดินดานด้วยนะคะซึ่งและที่สำคัญที่ตรงนี้เป็นที่ดินสมเด็จย่าด้วยนะคะพระองค์ท่านก็เลย ตั้งชื่อนะตามตามชื่อของพระองค์ท่านของสมเด็จย่านั่นเองนะคะ ก็ย้อนกลับไปเนาะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะซึ่งคณะทำงานเข้ามาเนี่ยเข้ามาสำรวจพื้นที่ตั้งแต่ปีสองเก้านะคะเพราะว่า ในหลวงมีพระราชดำริเพิ่มเติมนะคะว่าคือตอนแรกพระองค์ท่านให้ตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาขึ้นมาก่อนนะคะก็คือศูนย์ห้วยทรายนะซึ่งจะอยู่ไม่ไกลจากสวนสมเด็จนี่เองนะคะซึ่งมีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่มากค่ะหมื่นกว่าไร่นะแต่พระองค์ท่านอยากจะได้ที่ดินผืนเล็กๆอ่ะที่ทำเป็นแปลงทดลองทดสอบต่างๆนะคะแล้วก็มาเจอพื้นที่ตรงนี้ค่ะคณะทำงานก็มาเจอพื้นที่ตรงนี้ซึ่งเป็นที่ดินที่แบบโหแค่นำเขามารวมไว้ มารวมเป็นกลุ่มเดียวกันค่ะว่าตัวที่ตัวไหนที่มีสรรพคุณเหมือนกันอะเอามาไว้ด้วยกันนะคะอย่างเช่นกลุ่มที่ใช้ นะคะขับลมอ่ะมีพืชอะไรบ้างนะพืชพื้นบ้านเราที่ใช้ขับลมนะคะก็จับมาอยู่ด้วยกันนะคะกลุ่มที่ใช้เกี่ยวกับเป็นยาระบายนะนะคะมีอะไรบ้างก็เอามารวมไว้นะคะกลุ่มพืชพิษนะกลุ่มฆ่าแมลงนะคะพวกที่ใช้ในการป้องกันกำจัดโรคแมลงใช่ไหมคะในแปลงเกษตรของเราก็มีนะคะมีอยู่สิบห้าแปลงด้วยกันด้านในนี้แปลงเล็กๆนะคะก็มีอยู่สิบสี่กลุ่มโรคด้วยกันนะคะแปลงที่สิบห้าจะเป็นนานาสมุนไพรก็เป็นแบบรวมมิตร <laughs> แปลงที่สิบห้าเนาะนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะคะแปลงเล็กๆนะคะแปลงเล็กๆเนาะ ด้านด้านซ้ายมือนะคะแปลงแรกเลยก็จะเป็นส่วนของ อ่าเป็นยาระบายค่ะอ่าแปลงแรกนี้เลยเป็นยาระบายนะคะ พันพันธุ์พืชบางอย่างกำกำลังเตรียมลงใหม่นะ <laughs> เพราะว่าต้นเดิมมันมันเอ่อมันโทรมไปนะคะ อ่าเยอะค่ะเนาะก็ปลูกไว้เป็นคลุมดินไปนะคะ พืชที่อยู่ตามตามกลุ่มนะคะ ตามกลุ่มก็คือพืชที่อยู่ในในท่อนะคะ ที่มีป้ายปักนะคะ อ่าเนาะกลุ่มนี้แก้ท้องเสีย แก้ท้องอ่ายาระบาย แก้ท้องเสีย นะ
หมองเบอร์ไว้หมดแล้วเนี่ย
ขับลมนะคะกลุ่มขับลมเนาะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น กินเยอะใช่ไหม อันนี้ อบเชยค่ะอบเชยไม่หอมใช่ไหมคะไป อบเชยนะคะก็ ส่วนใหญ่ก็ก็ใช้ตัวตัว
ตำมะม่วงนะ เขาจะตำมะม่วงหม้อเลยเนี่ย เขาบินลาบเหรอ เนาะ เขาตอง
รวมๆนะนะนะสมุนไพร ใช่ค่ะที่จะมีมีช่อดอก มีช่อดอกขึ้นมาค่ะ ดอกดอกจะสวยค่ะ ที่ดอกสีม่วงๆนะคะดอกสีม่วงๆนะคะ ดอกดอกจะสวยค่ะ
ใบละบาทวะอยากได้ใบละร้อยอ่ะ
<laughs> เอาใบละพันดีไหม นะนะคะกลุ่มนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นพืชที่ใช้เกี่ยวกับโรคผิวหนังนะคะนะ อ่าใช่ค่ะ มีผื่นคันนะอ่ากากเกลื้อนเริมงูสวัสด์อะไรนี้นะคะ ก็ ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ที่ที่เราไปทำยาหมองเราก็ใช้ใช้ตัวนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับโรคผิวหนังเนาะนะคะเริมงูสวัสด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลิ่นมันมันไม่ได้มีกลิ่นอะไรนี่หรอกค่ะ แต่ว่า เอ่อ ถามว่าใช้ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าตัวตัวเนี้ยจะไม่ค่อยนิยมปลูกเท่าไหร่ นะคะ ตัวผู้จะไม่ค่อยนิยมปลูกเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ามีหนาม มีหนามแล้วก็มันตอนตอน